พี่ฝรั่งขับรถผ่าน เวลาเห็นผม แกจะชอบยกมือสวัสดีทักทายนะพี่อ้อย <laughs> ตะกี้ก็ยกมือรับรับไหว้เกือบไม่ทันนะครับ ปั่นไปนู่นแล้ว
ใช่ไหมยกมือหนึ่งข้างแบบ
ใช่ สวัสดีครับ มาแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับร้านพี่อ้อยนะ Coffee Cha Cafe อยู่กับบรรยากาศหนาวหนาวเย็นเย็นๆอีกตามเคยนะฮะ หนาวจริง วันนี้เย็นด้วย ผมต้องใส่เสื้อกันหนาวสองชั้นเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ากำลังเลือกเมนูอยู่นะครับ
เอาอเมริกาโน่แก้วหนึ่งครับ
ค่ะ
แบบบ่หวานนะครับ
ค่ะ
เมนูน้ำผลไม้ อันนี้เป็นออเดอร์จากพี่ฟุตแพนด้านะครับ เข้ามาพอดี เปิดแบบแก้วแรกของคลิปนี้โห ชอบเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกแปลกไปปกติก็จะเปิดด้วยกาแฟด้วยชาเขียวนะ เมนูยอดฮิตจากทางร้านพี่อ้อยนะครับ ทุกวันนี้เปิดด้วยเมนูผลไม้ดูแบบ
งงง
<laughs> สดชื่นงงๆนะ เป็นเมนูที่มีประโยชน์ดีเหมือนกันนะครับ ผมก็ชอบอ่ะ <laughs> วันก่อนแอบแซวผลไม้นี้ไปว่าเหมือนบักเหมาไหมครับพี่อ้อย
ของดีพังหมด
<laughs> พี่อ้อยส่ายหัวเลย เป็น mix berry นะครับ เป็นตระกูลเบอร์รี่ โอ้โหกลิ่นหอมเลย ผลไม้จริงๆเลย
อุ้ยหนาว
แม่ค้ามือสั่นเหรอตอนนี้
หนาวแฮงมันลมเย็นจ่อยจ่อย
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับทุกท่าน
ค่ะตอนกลางคืนก็ห่มผ้าหนาๆเด้อ
อากาศเย็น ปีนี้ก็จะหนาวนานหน่อยนะครับ
หนาวแฮงจนไม่รู้จะหนาวยังไงละ
ชอบนะ บรรยากาศดี
ว้า
<laughs>
สามร้อยบาท สามร้อยบาทเท่านั้นครับโปรดวัดสายตาประกอบแว่น
นี่ไงจากคลิปเมื่อวานพี่อ้อยให้ เทคนิควิธีการชั่งแก้วโดสก่อนนะครับ แต่ผมก็งงตาชั่งจริงนะเขาสามารถรวมไอ้นั้นได้เท่จริงๆนะครับเพิ่งรู้อะ รวม สามารถแยกแก้วโดสแล้วก็น้ำหนักกาแฟได้ ขนาดชั่งพร้อมกันนะ
เขาพัฒนาแล้วนะคะถ้าสมัยแต่ก่อนก็ไม่มีเนาะ
ครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนก็เป็นตาชั่งเข็มเนาะ <laughs> ตาชั่งตวง
จ้ะ เดี๋ยวก็จะได้มานั่งตากแดดนั่น อากาศ
เอ้าพี่อ้อยพี่อ้อยเปลี่ยนเครื่องใหม่นี่ ก้านปั่น ตีฟองนม มีหลายแบบมากเลยนะครับอุปกรณ์พี่อ้อยสลับหมุนเวียนใช้
อันนี้ราคาแบบดั้งเดิมที่ ใช้ตั้งแต่แรกนะคะ
อ๋อ
หลายๆคนได้ไปก็ชอบ
ครับ
บอกว่าแรงดีมาก
<laughs>
แรงแบบกระจุยกระจายอะ
ครับ มีหลายคนสอบถามอยู่นะครับอันนี้ก็ลองลองสอบถามพี่อ้อยไปที่เพจนะ Coffee Cha Cafe นะ นี่ง่ายพี่ฟู้ดแพนด้ามาแล้ว ฝายกดื่ม
อเมริกาโน่จ้า
อเมริกาโน่ไม่หวาน
ถ้าเกิดว่าเขาแบบว่า ปั่นได้ที่เดี๋ยวเขาก็จะเริ่มปั่นง่ายเองนะคะข้อแข็งของเรามันละลายหน่อยอะค่ะ
ครับ
มันก็จะเริ่มปั่นง่าย ไม่มีแล้ว เททำไมไม่มีแล้ว
<laughs> หมดละ
หมดแล้ว เวลาเขาได้ที่แล้วเขาจะปั่นง่ายมาก
อืม เนื้อแบบ เนียน อืม สวยเอาเรื่องเลยนะครับ ครับขอบคุณครับ วันนี้ถ่ายเจอน้องอีกแล้วสงสัยน้องจะมาเวลานี้ครับ
จ้า จ้า
วันนี้ลมไม่แรงใช่ไหมเนี่ยพี่อ้อย
สบายค่ะ
เมื่อวานลมแรงทั้งวัน ป้าย โอนจ่ายพี่อ้อยจนกระเด็นตกลาน
เนี่ยเขามาช่วงบ่าย เพราะว่าเขาชอบมาช่วงบ่าย
วันนี้ลมสงบ
สงบมาก
แต่แต่รู้สึกว่าจะหนาวกว่าปกติด้วยครับ อากาศแบบเหมือนอยู่เกาหลี โคเรีย แบบสะใจอร่อยฟินๆไปเลย อันนี้เป็นสมูทตี้โกโก้ได้ไหมเนี่ยพี่อ้อย <laughs> อ่า โอ้ โกโก้ วันนี้ซอสไม่ไหลเยิ้ม
เหนียว
อากาศเย็น
ต้านอากาศไม่ไหวนะคะ
บีบยังไงก็อยู่ทรงนั้นนะ
ปกติจะไหลเรา
ใช่ครับ เมนูต่อไป โอ้ย หอมกลิ่นกาแฟ โอเลี้ยงเหมือนกันนะพี่อ้อยครับ ปื๊ดรถยุคสงครามโลกพี่อ้อย <laughs> เหมือนไหม รถ รถเท่เลยนะครับเนี่ย เออ รถขนข้าว ร้านพี่อ้อยนี้เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับ เปิดทั้งวัน ขายได้ตลอดทั้งวันก็ปิดอีกทีก็ห้าโมงเย็นนะครับ
หนาวแค่ไหนก็เปิดนะคะ
ครับ
ก็อยากให้มีนะ
<laughs> หอมจังเลย โอเลี้ยง อันนี้พี่อ้อยทำกี่แก้วสองใช่ไหม
สองค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าสั่งอะไรเดี๋ยวลูกค้ามารับ
เล็กๆแบบนี้ใส่ได้ทั้งสองเลยเลยพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
ถุงกอง
ใส่ได้สามสี่เลยค่ะ
อ๋อ
ถุงเล็กๆอย่างนี้
ครับ นึกว่าแบบทีละแก้ว
เล็กพริกขี้หนู
เอพิชิโน อยู่ด้านบนนะ ต้นตอของกลิ่นหอม เห็นแล้วก็หิวเลยพี่อ้อย <laughs> จริงๆ
ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เห็นก็ไม่เป็นไรอย่างพี่อ้อยว่าเห็นแล้วก็หิว
ใช่แล้ว
ผมจะชอบกินแบบโอเลี้ยงยกล้อนะครับ สักแก้ว เขาเรียกว่าแพ้ทาง
ใช่ค่ะ
ถ่ายมุมนี้แล้วนึกถึงตอนถ่ายพี่อ้อยแรกๆนะครับ <laughs> จะชอบยืนอยู่หน้าร้าน อันนี้มุมที่เรายืนก็เป็นมุมประจำที่ลูกค้าแบบมายืนรอนะครับ
แกะออกได้นะคะแกะออกแล้วยืนได้นะ
<laughs> ไม่เป็นไรพี่อ้อย ขอบคุณครับ พี่อ้อยจะติดถุงใส่นะครับ เนี่ย เห็นเป็นมัวๆเป็นถุงนะครับ กันลม
ติดจนชินแล้วนะคะแต่ก่อนตันกันโควิด
ครับ
ตอนนี้กันฝุ่นกันลมเลย
อ๋อ
ติดจนชินแบบ
เออ
ถ้าไม่ติดก็รู้สึกแบบไม่สะอาด
ครับ
<laughs> เป็นอย่างนั้นไป
แต่ก่อนกันโควิด ใช่ใช่จำได้ด้วยตรงนี้ช่วงโควิดหนักๆ
อ่าแต่ก่อนกันโควิด
เมื่อวานแล้วพี่ก็ขายสู้โควิดเหมือนกันเนาะตอนนั้น
อ่า
แล้วก็เน้นบริการส่งเป็นหลักด้วยนะครับ ลูกค้าจะไม่ค่อยออกบ้าน
ค่ะ
แต่ก็มีลูกค้าดื้อนะครับ <laughs> มาถึงหน้าร้านกันเลย
ดื้อคือ
ดื้อแบบไม่กลัว
อ๋อ
ไม่กลัวโควิด แถวนี้ก็ไม่หนาเนาะ
จ้ะ
ไม่ไม่มีไม่เยอะ
ไม่ค่อยมี
แต่ก่อนนี้ถ้าใครเป็นโควิดก็เข้าโรงพยาบาลเลยนะครับจำนวน
ค่ะ
คนก็ไม่เยอะ
คนไม่ค่อยนิยมเหมือนแต่ก่อน
แต่ในข่าวนี่เยอะๆเนาะ
จ้ะ แต่ก็ยังมีอยู่บ้าง
ก็ ครับ ว่า
ก็ดูแลสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะอย่าปล่อยปละละเลยเด้อ
ครับ อย่าประมาทนะ
เพราะว่าก็ยังน่ากลัวอยู่เพราะว่าถ้าเกิด
ทุกวันนี้จนใส่แมสจนชินอ่ะพี่อ้อย
ใช่ มันก็กลายเป็นเหมือนไข้หวัดใหญ่ทั่วไปที่รักษาได้แต่ว่าก็อย่าละเลยสุขภาพ
ครับ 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 อันนี้แบบแยกน้ำ
แยกน้ำค่ะเดี๋ยวลูกค้ามารับ
ถุงออโต้ดีนะครับ
ของเอาโต๊ะไหม
เดี๋ยวเรามาดูหน้าร้านพี่อ้อยนะครับ ทาดาม เก็บดีๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่อ้อยลมพัดปลิวหายนะเนี่ย ที่สแกน นี่ร้านพี่อ้อยมีเนสกาแฟ เอ้ยไม่ใช่ เห็นไหมคนจะชอบหลงเป็นเนสกาแฟตลอดเลย เนสวีต้านะครับ ปีโป้ โอริโอ อันนี้จะใช้ทำเป็นเมนูปั่นนะครับ ผสมแบบ อะไรก็ได้นะครับ ที่เป็นเมนูนมโกโก้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆ บูฮาวาย ลองบีด อันนี้เป็นรสมิ้นท์ น้ำกีวี สตรอเบอรี่ สับปะรด บลูเบอรี่ น้ำลิ้นจี่ครับ แล้วก็เป็นนมสด ด้านบนก็จะมีนมหมีด้วยนะครับ อันนี้พี่อ้อยจะทำเป็นนมหมีปั่น แล้วก็ป้ายราคานะครับ อันนี้เป็นอัปเดตใหม่ล่าสุดตั้งแต่พี่อ้อยใช้เป็นราคานี้เลยนะครับ ตัวใหญ่ๆ สองข้างเหมือนกันนะครับ ป้ายราคาร้านพี่อ้อย แล้วก็ทีเด็ดของพี่อ้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่เลย ชาเขียวแล้วก็ชาไทยนะครับ เป็นสูตรผสม จากทางร้านพี่อ้อยเองเลยนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือ มีจำหน่ายด้วยนะ สินค้า โปรโมทหน่อย จะใช้แบบ
โปรโมทโปรโมทดีมากเลย
<laughs> เอาค่าโฆษณามาเลยพี่อ้อย
เอาค่ะก็จะ
แล้วก็เป็นสูตรเดียวกันนะครับ กับที่ทำขายหน้าร้านสบายใจได้นะครับ
เดี๋ยวให้กับเดี๋ยวให้กาแฟสดแก้วหนึ่งค่ะ
นอกจาก โอ้ เปลี่ยนได้ไหมพี่อ้อย
ไม่ได้ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนเป็นสมูทตี้แบบแก้วตอนแรกคลิป
ไม่ได้ให้อันนี้อันเดียว
<laughs> นอกจากชาเขียวชาไทยก็จะมี อะไรนะ กาแฟโบราณด้วยเนาะ แล้วก็โอเลี้ยงอะไร
สายโบราณก็ได้นะคะที่ร้านมีหมด
ลองลองสอบถามพี่อ้อยดูนะครับ เผื่อมีตัวไหนโดนใจบ้าง
สายไทยโบราณสายสากลมีนะคะสายไทยโบราณก็เป็นพวกกาแฟโบราณโอเลี้ยงโอเลี้ยงยกล้อ
ครับ เออ เออ เรียกอย่างนี้ง่ายดีเนาะ
ค่ะ
สรุปแบบสายสากลก็มีสายโบราณก็มี
สายสากลก็เป็นพวก คาปูชิโน่มอคค่าลาเต้อเมริกาโน่
อ่า เมล็ดกาแฟนะครับ
ถ้าสายแบบไทยสไตล์ ช่วงนี้ก็จะเป็นเนสกาแฟ
ลูกค้ามารับนะครับ
รอลูกค้า นี่หนูลูกนี่หนู ส่งสีแล้ว
พี่อ้อยไปเติม โอเลี้ยงมาใหม่ เต็มกระปุก
เดือนนี้เดือนของโอเลี้ยง
โอเลี้ยงปังมาก ใช่ไหมพี่อ้อย อร่อยจริงเหรอวะ โอเลี้ยง
เอออย่าชมเยอะ
<laughs> จริงนะครับ
ได้อยู่นะคะ
ผมก็ชอบกินโอเลี้ยง ที่เห็นพี่อ้อยแนะนำให้ผมกินกาแฟสดไปทุกคนอย่าว่า ไอ้ผมว่ากาแฟพี่อ้อยอย่างนั้นอย่างนี้คือผมเป็นคนทานกาแฟสดไม่เก่งนะครับ <laughs> ทานแล้วใจสั่น ลูกค้า รอหน้าร้านเลย
แต่จริงๆก็แบบว่า แล้วแต่เดือนเนาะบางเดือนก็โกโก้
ครับ ครับ
บางเดือนก็ ชาเขียวบางเดือนก็ชาเย็น
โอ้ช่วงหนึ่งเห็นพี่อ้อยทำโกโก้ลาวานี่ เกือบทั้งเดือนเลยนะครับ
เดือนนี้ก็โอเลี้ยง
<laughs> เออทำคลิปแบบเมนูประจำเดือนไหม เนาะเมนูแบบฮอตประจำเดือนสำหรับเดือนมกรานะ น่าจะเป็นอันนี้แหละ ยกล้อแป้นๆนี่แหละโอเลี้ยง ช่วงนี้ก็ดีหน่อยนะครับเพราะว่าพี่อ้อยได้ทำแบบออเดอร์ต่อออเดอร์กันเลยชงแก้วต่อแก้วกัน
หอมนะคะยิ่งทำอย่างนี้หอม
หอม
ถ้ามีหม้อแช่เหมือนแบบโบราณนี้ยิ่งโอ้โห
เหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวเนาะพี่อ้อยหม้อแช่
ใช่ค่ะ จ้ะ คงจะหอมฟุ้งเลย
ดูยั่วๆใกล้ๆกันเลยนะครับ ลำปีเลยครับ
ลูกค้าชอบ
อ๋อ หิวจริงๆนะเนี่ยไม่ได้สั่งตามลูกค้าพี่อ้อย น่ากิน
ให้หมดนะคะ
แสดงว่าสมูทตี้ไม่เข้าพวกใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
<laughs>
สมูทตี้มี
คลิปนี้
ประปราย
<laughs>
ประปรายมากเลยค่ะ
ล้อเล่นนะฮะสั่งได้ร้านพี่อ้อยทำได้เกือบทุกเมนูเลยนะครับ มีมาก มากจริงๆนะครับบางทีก็จนลืมราคาตัวเองอ่ะพี่อ้อย
สมูทตี้แหวกแนวไปนิด
เมนูเยอะไปใช่ไหม
แต่ถ้าแบบว่าใช้วัตถุดิบเมนูเยอะแต่ว่าก็ใช้วัตถุดิบตัวเดียวทำได้ทำได้หลายเมนูอย่างนี้ค่ะ
ครับ
เราจะได้ไม่ต้องสต็อกวัตถุดิบเยอะ
ครับ
นะคะ แตกแขนงออกไป
อืม เหมือนผัดกะเพรา
ค่ะ
เอาเนื้อหมูผัดคะน้าก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้ <laughs> เปรียบเทียบไม่ถูก
เหมือนมีหมูอยู่ก้อนหนึ่งเหมือนเนื้อหมูอะค่ะทำได้ทั้งผัดกะเพราทำได้ทั้งเอ่อย่างจิ้มทำได้ทั้งสุกี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้
ดูเมนูโอเลี้ยงเยอะไม่เยอะก่อนหน้านี้นะครับ กระเด็นติด
อ๋ออันนั้นซกมกเอง <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับเยอะไม่เยอะอะ
ค่าโอเลี้ยง
ซกมกเองว้าวดำดีสีไม่ตก
ไม่เห็นโลโก้พี่อ้อยเลย Coffee Cha Cafe หายไปเลยครับ โอ้
ห้าบาท
ราดราดนมจืดด้านบนใช่ไหมครับนมจืดป่ะ
โอ้โหลกยกล้อ
อืม
โอเลี้ยงยกล้อ
โอ้อยากกินจังเลย
เวลานั่ง เออแต่ยังก็แปลกอยู่นะ ช่วงนี้แม่ค้าโบราณนะคะ
<laughs>
ลูกค้าสั่งโบราณเยอะ
ได้แล้วครับ
หกสิบจ้าขอบคุณค่ะ
เป็นคิวของพี่แก๊ปใช่ไหมครับพี่อ้อย
จ้า
มาแล้วเมนูไวหมอไว้หมอ
ลูกค้าพร้อมใส่น้ำตาลนะคะปั่น
ขอแบบอะไรนะครับ
ไม่ใส่น้ำตาล
ไม่ใส่น้ำตาล
หวานนมหวานน้อยปั่น
อืม เน้นไปที่นมข้น
จ้ะ
นมข้นหวาน เอาความหวานจากตรงนั้น เจ้านี้สิบกิโลเมตรเองนะพี่อ้อย
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เหรอ ผมพี่แก๊ปมาทีไรผมคิดถึงออเดอร์ ส่งสิบกิโลเมตร <laughs> ส่งไกลเลยนะครับ สามารถสั่งได้นะครับ ร้านพี่อ้อยมีบริการ GrabFood แล้วก็ของที่ foodpanda ด้วยนะครับ ไกลแค่ไหนก็คือใกล้นะครับ
ไรเดอร์ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
เหมือน
ไรเดอร์ไกลสุดสิบกิโลเลย
เหมือนชื่อเพลงวงกาสโนวาเลยเนาะ ไกลก็แค่ไหนคือใกล้
แค่ไหนก็
<laughs> ส่งได้ ใช่
นี่ไม่ใส่น้ำตาลนะจ๊ะ
ทุกคนว่าสีไวท์มอลนี่เหมือนสี เนสวีต้าไหมครับ
ใช่
สีคล้ายๆกันเลยเนาะ
จ้ะ แต่กลิ่นจะต่าง
ครับ อร่อยนะครับเมนู
อร่อย นมสด เอ่อนมฮอก ไวมอลต่างกันหมดต่างกันเลยนะคะกลิ่น
ครับ ครับ โอ้โห น่ากินอีกแล้ว แก้วนี้เท่าไหร่พี่อ้อย
เออถ้าหน้าร้านก็สี่สิบจ้า
ครับ สวยมากเลย เหมาะมือถือ
ของลูกค้า
<laughs> ไวท์มอลปั่น ชื่อเต็มๆเขาว่าไงพี่อ้อย นมสดไวท์มอลไหม
นมไวมอลปะ
อ๋อ นมไวท์มอลปั่น โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลาไปกับออเดอร์นี้เลยขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมร้านพี่อ้อย คอฟฟี่ชาคาเฟ่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ